ประจำเนาะ เออเอาแม่ค้างามๆพี่น้อง สู่สาวเล่าได้สบายมากเลย <laughs> แม่ค้ากลางใหญ่ <laughs> ครับ สุขีล้นท่านผู้ชมอย่าเสือเฝ้าเปิดนายพี่น้องเอ้ยอดสะเบิงส่องผู้ให้ซ้ำพ่อส่องผู้เพิ่นดี ครับสุขสบายดีครับพี่น้องนะครับขอสวัสดีพี่น้องทุกทุกท่านที่ท่านรับชมช่อง damrong Chanal เก้าแปดนะครับมื้อนี้ผมพาพี่พ่อน้องนะครับมาเลาะตลาดกลางใหญ่ ครับตำบลกลางใหญ่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับท่านผู้ชมครับก่อนอื่นผมเป็นกำลังใจกับช่อง ซอยกดไลค์ซอยกดแชร์ ซอยกดติดตามนะครับมาพี่น้องเฮามาลุยตลาดกลางใหญ่น้ำกันดูมื้อนี้ว่าเพิ่นสิมีหยังขายนะครับท่านผู้ชมครับ เอาปลาพี่น้อง สดๆเลยครับ อันนี้ก็เป็นปลาย่อนนี่เนาะ ครับ ปลาย่อนนะท่านผู้ชมนะครับ ปลาย่อนนะครับที่ตลาดกลางใหญ่นะท่านผู้ชมนะครับ ครับ พืชผลทางการเกษตรนะท่านผู้ชมนะครับเยอะแยะเลยนะครับตลาดนี้นะครับ เยอะแยะเลยนะท่านผู้ชมนะครับ เยอะแยะเลยเยอะแยะเลย อันนี้ผักตามธรรมชาติพี่น้องตามท้องไร่ท้องนานะครับ เยอะแยะเลยนะครับ เอาปลาปลาปลา กุ้งทอดสด เบิ่งกุ้งด้วยครับนี่ โอ้กุ้งเต้นนะครับเจ้าขายจังไหน เจ้าขายจังไหนปลาแห้งเจ้าน่ะ โลละ โลละสองร้อยห้าสิบ ปลานะครับ ครับ แม่งกินซ่อนพี่น้องนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ปลาครับสดๆเลยครับ ที่ตลาดกลางใหญ่นะท่านผู้ชมนะครับ อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะท่านผู้ชมนะครับ กลางใหญ่ นะครับ ถุงใหญ่ๆ ผักสดๆครับ เยอะแยะเลยนะครับ พวกพืชผลทางการเกษตรนะท่านผู้ชมนะครับ เยอะแยะเลยนะครับพี่น้องนะครับ ตลาด
มือไปถึงอีหยังนั่งกินคนน่ะ
เยอะแยะเลยนะครับ เยอะแยะเลยเยอะแยะเลยนะครับ กำลังขมักเขม้นนะครับลงตลาดไม่บ่ กำลังขมักเขม้นจัดของนะครับ พี่น้องนะครับ ผักนอก ผักนอกอ่อนๆนะครับผักพื้นบ้านพี่น้องปลอดสารพิษเก็บมาจากตักท้องไรท้องหน้านะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ตลาดเนี่ยครับ ตลาดกลางใหญ่นะครับอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะท่านผู้ชมนะครับ นะครับ จังหวัดอุดรนะครับ เป็นได้กินพี่น้องนะครับ ผักปลอดสารพิษนะครับ ท่านพี่น้อง ปลากระแง่ง ปลาน้ำจืดนะครับจากท้องไร่ท้องนานะครับ
ขีดเท่าไหร่เนี่ย สี่สิบห้าบาท แม่เสียบอก
ครับ อันนี้ปลาแดดเดียว นะครับ ปลาแดดเดียวนะครับ อย่างท่านผู้ชมนะครับปลาหมึกนะครับพี่น้องนะครับปลาหมึกแห้งนะครับ ปลาหมึกแห้งอันนี้ส้ม ส้มหมูบ่ ส้มหนูส้มเนื้อพี่น้องนะครับ นะครับ ตลาดบ้านกลางใหญ่นะท่านผู้ชมนะครับดำรงชาแนลเก้าแปดนะครับภาพพี่พน้องนำลุยตลาดกลางใหญ่นะครับมื้อนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับเพื่อจะเปิดเฉพาะ
เปิดเช้ากับเย็น
เปิดเช้ากับเย็นพี่น้องแม่ค้าอยู่นี่ประจำใช่ปะ ประจำเนาะ เออเอาแม่ค้างามๆพี่น้อง สู่สาวเล่าได้สบายมากเลย <laughs> แม่ค้ากลางใหญ่ <laughs> ครับ ก็บักซิดาครับถุงละเก้าบาท นะครับตลาดกลางใหญ่พี่น้องนะครับ ตลาดกลางใหญ่ตลาดกลางใหญ่นะครับ ปลาดุกไปจะซื้อไปป้นแท้ ครับ เจ้าขายไงเดี๋ยวนี้
ตัวละสามสิบบาท
ตัวละสามสิบบาทพี่น้องครับซื้อไปป้นได้เลยนะครับนี่ ครับ เราต้มมาให้เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ ครับตลาดกลางใหญ่นะครับ เมื่อเรียนว่องชแนลเก้าแปดผ่านมาพอดีพี่น้องนะครับพาพี่น้องแวะตลาดกลางใหญ่นะท่านผู้ชมนะครับอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับปิ้งปลานะครับปลานิ่ตัวใหญ่ๆพี่น้องนะครับตัวใหญ่ๆเลยนะครับตลาดกลางใหญ่นะพี่น้องเด้อครับ ครับตลาดกลางใหญ่ตลาดกลางใหญ่นะท่านผู้ชมนะครับครับปิ้งปลานิ่นะครับตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยพี่น้องนะครับ ปลาพี่น้องนะครับปลาแดดเดียวนะครับสดๆแล้วนะครับพี่น้องนะครับไปได้ยุตะกินนะครับตลาดกลางใหญ่นะท่านผู้ชมนะครับ ครับปลานะครับ ปลาปลาปลา อันนี้ปลาเจ้าขายเจ้าไหนปลาเจ้า
ปลาหลายราคาค่ะพ่อ
มีหลายราคาครับ
แมนค่ะ
อันนี้ปลาเนี่ย
อันนั้นปลาคอค่ะพ่อ
ปลาคอปลาแดดเดียวเจ้าขายโลเท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบบาทพี่น้องอันนี้ปลายังไง
อันนั้นเป็นปลาจีนค่ะ
อ๋อปลาจีนนะครับทอดก้างบ่
อ่าไม่ถอดค่ะพ่อ
อ๋อบ่ทอดแต่มันเป็นปลาแดดเดียวนะท่านผู้ชมนะครับปลาจีนนะครับ ครับปลาจีน นะครับนี่ปลาสลิดนะครับพี่น้องนะครับ ปลาสลิดนะครับ ลูกชิ้นไม้ละสิบบาทพี่น้องนะครับตลาดกลางไงท่านผู้ชมนะครับ ไม้ละสิบบาทไม่สิบบาทนะครับ ตลาดบ้านกลางใหญ่นะครับผู้ชมนะครับตลาดบ้านกลางใหญ่นะครับอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะท่านผู้ชมนะครับ นะครับวันนี้เราต้องใช้แนวเก้าแปดภาพพีพระน้องนะครับมาเราะนะครับ มาชมนะครับตลาดบ้านกลางใหญ่พี่น้องตลาดใหญ่นะครับตลาดนี้นะครับเพื่อจะเปิดเช่าครับเย็นนะครับตลาดนี้นะครับของยกของกินมากมายไก่กองพี่น้องไม่ว่าจะเป็นอาหารสดอาหารแห้งนะครับเยอะแยะเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เยอะแยะเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เยอะแยะเลยเยอะแยะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชผลทางการเกษตรนะครับพี่น้องนะครับ มีครบนะครับ เพียบแล้วครับตลาดเนี่ยครับบ่ธรรมดาท่านผู้ชมนะครับ ต้องกินลายตัวนี้
นี่สามสิบห้านะ แม่จะไปซื้อกันนะ
ตลาดบ้านกลางใหญ่ครับท่านผู้ชมครับ ผู้ชมครับนี่ตลาดกลางใหญ่นะท่านผู้ชมนะครับลงชแนลเก้าแปดผ่านมาเห็นพอดีพอดีพี่น้องนะครับเอาไทยทอดให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนะครับตลาดกลางใหญ่นะครับตลาดใหญ่นะครับ ใหญ่นะครับตลาดนี้นะครับของโยของกินมากมายไก่กองเป็นอาหารสดอาหารแห้งท่านผู้ชมนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับนะครับตลาดนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ปลา ขายกันไหนนะครับปลานี่
ตัวละร้อยค่ะ
ตัวละร้อยบาทปลาไอ้หยัง
ปลาตะเพียนค่ะปลาธรรมชาตินี่แหละค่ะ
ปลาปลาตะเพียนโตบักใหญ่พี่น้อง ครับตลาดนี่เปิดย่ำแรงให้ย่ำเช้า
มื้อเช้าก็เปิดมื้อแลงก็เปิดจ้า
มื้อเช้าก็เปิดมื้อแลงก็เปิดพี่น้องครับ ย่ำกลางคืนก็เปิด
บ่ยามมื้อคืนบ่เปิด
เจ้ ย่ำกลางคืนบ่เปิดนะเปิดแต่ย่ำมื้อเช้าย่ำแลง ครับมะเขือ ครับ มะเขือยาวนะครับ ตลาดนะครับพี่น้องนะครับ
ฟักทองมะเขือเทศถั่วฝักยาว
ครับ ตลาดบ้านกลางใหญ่เลยเนาะ
จ้าตลาดสดบ้านกลางใหญ่
ครับ ครับตลาดสดบ้านกลางใหญ่พี่น้องนะครับ นะครับ ครับ ตลาดสดบ้านกลางใหญ่เด้อท่านผู้ชมนะครับ
สวยสวยนะ
ปลาส้มถุงเท่าไหร่ยี่สิบบาทก็มีพี่น้อง
แม่ค่ะ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ยี่สิบเลยค่ะ
ราคาเริ่มต้นที่ยี่สิบบาทนะท่านผู้ชมนะครับ นะครับ โอ้นะครับปลาส้มปลาส้มพี่น้อง
อ้วนมามาชมให้ก็ดีใจแล้วนะคะเนาะ
เออครับ มาเบิ่งเห็ดกระด้างท่านผู้ชมนะครับโอ้ยหลายคักหลายเนี่ยพี่น้องเอ้ยนะครับ บ้านเขาขาดเด้อ ครับบ้านเขาขาดบ้านเห็ดกระด้างพี่น้อง มีหอดยา ครับอันนี้หนังงัวหนังกล้วยนะครับภาพยนตร์โค นะครับเยอะแยะเลยนะครับ บักขามหวานก็มี นะครับ อันนี้มันนาแรงนะท่านผู้ชมนะครับถ้าเป็นนาฝนเนี่ยคงจะหลายนะครับ นะครับ หน้าฝนคงจะเยอะแยะเลยนะครับนี่ ครับ
ผักหวาน
ครับผักหวานก็มีบ่
ครับนั่นดิ
โอ้ไข่มดแดงก็มีครับพี่น้อง เนี่ย บ้านเขาขาดนะพี่น้องเอ้ยบ้านเขาขาดนะครับ อ่าอันนี้เห็ดนะครับนี่ ซื้อไปแกงได้เลย นะครับ โอ้เยอะแยะพี่น้องนะครับ นี่นะอยู่ฝั่งถนนริมถนนนี่แหละนี่นะครับนี่ ครับวันนี้เราต้องชแนลเก้าแปดมานะครับพอดีกับพานเห็นพอดีพี่น้องนะครับ ก็เลย ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ ครับตลาดนี้นะครับ ตลาดบ้านเขาขาดนะครับเพื่อเดินนะครับ เขาขาดเขาขาด ขาดแต่เขาคนประขาดเอาเนี่ยนั่งอยู่หน้าตายิ้มไปเปื่อยอย่างเนี่ย นะ คนนะครับพี่น้องโอ้เห็ดกระด้างหลายปนายนะครับ บ้านเห็ดกระด้าง
จ้า
บ้านเห็ดกระด้างไอ้ยังเนี่ยเพิงน้ำเพิง น้ำเพิง แท้บ่ปลอมมาเบิ่งเอาพี่น้อง <laughs> มาซื้อมาซิมมาโลด
แม่
แท้บ่ โอ้ยพี่หมากนี่เต็มกระถาดที่เพ่ ครับ หมากน้ำนม ครับ
ไข่
หมากม่วงไข่เออลืมครับ
ม้วนไข่
อ๋อ บักม่วนไข่นะครับ แต่ผมก็ซื้อนะครับ ผมซื้อไปวัดนะครับไว้เนี่ยนะครับพระเพิ่นฉันได้ดีนะครับ
หมอนไข่บ่แม่น
อืม
น้ำนมดอก
กินอิ่มท่านเขาบ่ได้พี่น้อง มากันนี่ ผมกินอิ่มท่านเขาเลยเด้อครับนี่ เจ้าขายโลเท่าไหร่
สามโลร้อยจ้ะ
สามโลร้อยพี่น้องนะครับ เออครับ รับมาให้ปลูกเอง
รับมาจ้ะ
รับมาเนาะเออ บ้านอยู่ไส
นี่เด้อจ้ะ
อยู่นี่นี่เล่นบ่ขายประจำ
จ้ะ
นอนอยู่นี่
อยู่ในบ้าน
บ่ว่านอนอยู่นี่
โอ้อัน
เออหมองขายแล้ว
จ้ะหมองขาย
เออหมองขายแล้วนี่นอนอยู่โอ้นั่นบ้านบ่
จ้ะ
ห้อยคือเป็นแต่บรรยากาศดีแท้ให้ไม่อยู่น้ำน้ำยาง <laughs> เขาขาดนะพี่น้องไอ้เพิ่นซื้อว่าบ้านเขาขาดเด้เนาะ
จ้ะอยู่บ้านไหนจ้ะ
เอออยู่แถวๆเฮานี่แหละครับอ่าอยู่อุดรเฮานี่แหละครับ ผมมาแต่ผุนน้ำส้มไอ้ไอ้หยังก็แถวๆพุ่นละครับอืมครับ โอ้ยยท่านผู้ชมนะครับอยู่บ้านเขาขาดนะครับ อันนี้ขนาดนาแล้งนะพี่น้องเอ้ยถ้าเป็นหนาฝนเนี่ยจะลายก็ดีนะครับ อ่า ถ้าเป็นหนาฝนเนี่ยลายครับ ครับเฮ็ดเดียนเฮ็ดนาลมนาแลเพิ่นว่าเพียบเลยนะครับหนาฝนครับ อันนี้ มีเบิดมันบ่ครับ โอ้หน้าฝนจะได้มาเที่ยวทีนึงพี่น้องเอ้ยครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาชมที่หน้าฝนนะครับ อันนี้มันบ่แม่นหน้าฝนครับ อันนี้มันบ่แม่นหน้าฝนกับเบิ่งหน้าแม่ค้าไปก่อนก็ได้ <laughs> เบิ่งหน้าแม่ค้าไปก่อนนะพี่น้อง <laughs> เบิ่งหน้าแม่ค้านะครับโอ้แม่ค้าสวยๆนะครับผู้สาวเรือหน่อย <laughs> บ้านนี้ผมเคยผ่านอยู่ครับเป็นหน้าฝนอยู่ของจะหลายหลายพี่น้องเฮ็ดเต็มอยู่นะครับ ช่วงหนึ่งผมผ่านมานะครับ ผมก็บ่ได้แวะนะครับ ช่วงนั้นนะครับ
นำซื้อโลดเนี่ย
อ่ามาแวะช่วงนี้มันผัดบ่แม่นหน้าฝนซะท่านผู้ชมนะครับ
เต็ม
อ่ามันบ่แม่นหน้าฝนนะครับอ้าวบ่แม่นหน้าฝนก็เบิ่งเห็ดแห้งซะกันพี่น้อง มันหน้าหน้าแล้งก็เบิ่งเห็ดแห้งซะกันครับ หน้าฝนยังค่อยเบิ่งเห็ดสดๆนะครับ
ไปซอยนะห้าสิบบาท
อืมฮะครับกันหน้าฝนจะก็มาเบิ่งเห็ดสดครับขามพี่น้องนะครับถุงละร้อยกว่าบาทนะครับบักขามบ้านเฮาบ่ครับนี่ ครับอ๋อบักขามมันขึ้นมาเองนะครับพี่น้องเอ้ยบักขามบ้านเฮานะครับบักขามหวานนะครับขามหวานบักขามหวานนะครับพี่น้องนะครับ ที่บ้านเขาขาดนะพี่น้องเอ้ยขาดก็ขาดแต่เขาดอกคนบ่ขาดดอก ตลาดริมทางนะท่านผู้ชมนะครับ ที่เขามาจากน้ำโสมนะครับน้ำโสมที่จะไปบ้านผือนะครับอ่าเลยเขาขาดแถวเขาขาดนะท่านผู้ชมนะครับ โอ้ยน้ำไม้ดองนะครับเยอะแยะเลยนะครับน้ำไม้ดองเฮ็ดกระด้างนะครับน้ำไม้ดองเฮ็ดกระด้างพี่น้องนะครับเยอะแยะเลยนะครับน้ำไม้ส้มเต็มเลยนะครับนี่นะครับเยอะแยะเลยนะครับ ว่าจะเป็นพวกเฮ็ดกระด้างนะครับน้ำไม้ดองเยอะแยะเลยนะท่านผู้ชมนะครับเยอะแยะแล้วท่านผู้ชมนะครับนะครับ ผมมาพอดีนะครับเห็นครับตลาดขายของริมทางพี่น้องนะครับนะครับของดองนะครับเฮ็ดกระด้างถุงบักไงถุงละร้อยบ่ถุงละร้อยน้ำไม้ดองเจ้าขายอะไรครับนี่
ปุกละร้อย
กระปุกละร้อยนี่เนี่ยหน่อไม้อีหยังเนี่ย
ไม่อาถุง
หน่อไม้อัดถุงถุงเท่าไหร่ครับ
ถุงละร้อยก็มีถุงละสองร้อยก็มีค่ะ
ถุงละร้อยก็มีถุงละสองร้อยก็มีท่านผู้ชมนะครับอยู่ริมถนนเลยนะครับ ที่เขามาจากน้ำโสมนะครับ นะครับ ที่จะไปปันพื้นนะครับแถวๆเขาขาดนี่แหละเพราะเดือนนี้ยังครับในเอิญบ้านยัง
เขาขาดนะคะ
บ้านเขาขาดเนาะ ครับบ้านเขาขาดนะท่านผู้ชมนะครับ ไม่ลงชแนลเก้าแปดนะครับ มาพอดีนะครับ เห็นนะครับ โอ้นะครับ ของคนดองไว้นะครับหน่อไม้ปิ๊บหน่อไม้ส้มนะครับเห็ดกระด้างนะครับ โอ้เยอะแยะเลยนะท่านผู้ชมนะครับนี่ นะครับ ที่บ้านเขาขาดนะท่านผู้ชมนะครับ เยอะแยะเลยเยอะแยะเลยนะท่านผู้ชมนะครับ ครับขอขอบคุณทุกทุกท่านที่ท่านรับชมช่องเราล้นชแนลเก้าแปดกับพี่น้องครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องซอยกดไลค์ซอยกดแชร์ซอยกดติดตามสำหรับวันนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับอยู่นี่นี่เล่นบ่ ขายประจำ
จ้า
นอนอยู่นี่
อยู่ที่บ้าน
บ่ว่านอนอยู่นี่
โอ้ย
เออหมองขายแล้ว
จ้าหมองขาย
เออหมองขายแล้วนี่นอนอยู่โอ้นั่นบ้านบ่
จ้า
ห้อยคือเป็นแต่บรรยากาศดีแท้ให้ไม่อยู่น้ำในอย่าง <laughs> เขาขาดได้อพี่น้องไอ้เพิ่นซื้อว่าบ้านเขาขาดเด้อเนาะ
จ้าอยู่บ้านไหนจ้า
อ๋ออยู่แถวๆเฮานี่แหละครับ